สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำทริคการหลอกกระโดดยิงหัวนะครับติดแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะขอแค่กล้าทำนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยไปดูในคลิปนะแต่ก่อนอื่นนะครับมาดูกิจกรรมกันสักนิดนึงนะท่านผู้ชมตอนนี้มีกิจกรรมเด็ดนะครับลอยกระทงวันเพ็ญลดราคาสูงสุดเหลือแค่หนึ่งเพชรเท่านั้นฮะท่านผู้ชมฮะดินเด็ดเพชรเดียวนะครับในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้รายละเอียดกิจกรรมเนี่ยหลายๆคนก็คงจะรู้ดีเล่นเป็นกันอยู่แล้วนะครับของรางวัลสูงสุดนะครับก็เป็นชุด Booyah Day ฮะท่านผู้ชมก็สวยงามมากนะครับผมเล่นไปบ้างแล้วนะสำหรับกิจกรรมตัวนี้เพราะว่ามันสวยครับอดใจไม่ไหวเลยเล่นก่อนจะอัดคลิปกิจกรรมนะครับผมนะก็ให้เรานะครับทำการสุ่มนะครับว่าจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับด้านซ้ายมือเห็นไหมฮะแล้วก็ด้านขวานะครับสามารถ refresh ได้ครับท่านผู้ชมเราสุ่มได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับเราก็มาดูสินค้าทางด้านขวาจาก หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าเพชรนะครับเหลือแค่ สองร้อยยี่สิบสี่ เพชรเท่านั้นฮะ ลดไปเยอะมากนะครับค่อนข้างที่จะคุ้มกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม refresh เนี่ย refresh ได้นะครับครั้งแรกฟรีครั้งที่สอง สิบ เพชรนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ครั้งต่อๆไปก็
Okay.
สิบ เพชรนะก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะท่านผู้ชมถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันดีกว่านะฮะการหลอกกระโดดยิงหัวจะเป็นอย่างไรนะครับผม มาครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำทริคในการหลอกล่อกระโดดยิงหัวนะครับให้ติดง่ายที่สุดท่านผู้ชมก็คือเราจะหลอกล่อให้ศัตรูยิงเราก่อนนะครับเพราะว่าตอนที่ศัตรูยืนนิ่งแล้วก็ยิงเราอยู่เนี่ยมันเป็นตอนที่ติดง่ายที่สุดนะครับแทบจะการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยท่านผู้ชมติดง่ายจริงๆนะครับไม่เชื่อลองไปทำกันดูนะท่านผู้ชมนะก็วันนี้นะครับมาในโหมด
Okay.
rank นะฮะสี่ต่อหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็ rank Diamond ไอ วี นะท่านผู้ชมนะค่อนข้างที่ตึงเลยมาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่าจะยิงได้สักกี่หัวนะครับผมก็จะพยายามหลอกล่อยิงให้ได้เยอะที่สุดนะฮะ มาไม่รู้ว่าเมืองใหญ่จะมีหรือเปล่านะครับที่บิมาสกิด้านล่าง เฮ้ยเฮ้ยมีตัวยิงฮะท่านผู้ชม เต็นหรือเปล่า อ๋อเห็นละ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับผม เป็น ยู เอ็ม พี นะครับ ยู เอ็ม พี ก็สามารถกระโดดยิงได้นะ เปลี่ยนปืนซ้ำก่อนกระสุนมันน้อยนะครับผมตอนนี้ก็ได้มาหนึ่งคิวนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนเขาอยู่หรือเปล่าปืน ยู เอ็ม พี สามารถทำได้นะครับแล้วก็ปืน วี เอส เอส ทำได้นะครับแล้วก็อีกปืนเนี่ย เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับทำติดง่าย ลองดูนะครับปืนอื่นมันก็ทำได้นะท่านผู้ชมแต่ว่ามันจะติดยากนะครับผม
Okay.
ไม่มีตัวนะท่านผู้ชมนะไม่มีคนฟาร์มเลยนะครับที่เมืองนี้ไปเมืองอื่นดีกว่า ขอแลกเกาะสามแล้วกันนะครับแล้วก็ ยู เอ วี นะครับผม เราจะได้รู้ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนยิ่งเล่นสี่ต่อหนึ่งนี่ยิ่งยิ่งต้องมีนะครับสำหรับ ยู เอ วี นะท่านผู้ชมนะจะได้รู้ตำแหน่งของศัตรูนั่นไงด้านหน้าหนึ่งตัว เปิดไปเลยเปิดไปเลยไม่ต้องกลัวท่านผู้ชม ถ้ามันหันมาสวนมันบอกเลยว่าหัวแตก มาดิ หันมาสวนดิวัยรุ่นมันไม่กล้าครับท่านผู้ชมครับมันไม่โผล่ ตัวนี้มันรู้งาน ตามล่ามันเลยฮะนั่นไงมันวิ่งมาแล้ว วิ่งไปไหน อืมหัวลั่นโอ้โหมันมุ่งมั่นที่จะไปชุบเพื่อนว่ะท่านผู้ชมไอตัวนี้ ดูดิ <laughs> โอ้เห็นแก่ความตั้งใจของมันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราให้มันชุบเลยแล้วกัน ให้มันชุบให้สำเร็จเลยนะครับนี่มันตั้งใจ เราต้องอย่าลบล้างความตั้งใจของคนนะครับอย่าไป ห้ามใครนะถ้าเกิดว่าเขาตั้งใจจะทำแล้วนะฮะ ใจบุญเกิน เพื่อนมันก็ปล่อยให้ไปฟาร์มของแล้วกันนะครับให้มันชุบกันไป อ้าว เอ็ก เอ็ม แปด สวยงามเดี๋ยวเราใช้ เอ็ก เอ็ม แปด แล้วกันนะครับเพราะว่ามันยิงไกลใช้ได้นะครับปืนตัวนี้ ถ้าเจอ วี เอส ผมก็เล่น วี เอส อะ เล่นได้หลายปืนนะครับสำหรับกระโดดยิง คนเหลือน้อยแล้วว่าไม่เจอคนเลยอะท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ย อื้อหือไม่ตาย กระโดดยิงไม่ได้ด้วยบนป้อม ใจเย็นฮะท่านผู้ชมฮะเราต้องตีมันก่อนไม่งั้นเราเล่นยากนะครับผม
Okay.
เข้าตีเลยแล้วกัน ไอวอลดันไปไอวอลเราเยอะโอ้โหปืนอะไรวะคาปะเนี่ย ว้ามันโดดลงมามาดิ มาดิไอวอลอืมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โคโน่ก่อนไม่ใช่ไอวอล <laughs> เสียโคโน่ฟรีนะครับผม อะไรวะ ไม่น่าเสียโคโน่เลยมันตายเฉยนะครับผมหอนาฬิกามันมีร่องรอยการชุบนะครับผมว่าน่าจะมีตัวนะเนี่ย เดี๋ยวเราลองปล่อยโดรนก่อนเลยแล้วกัน มีหรือเปล่าวัยรุ่นถ้ามีก็ปรากฏในโดรนด้วยไม่มีฮะท่านผู้ชมฮะ อ้าวมี มีครับผม เดี๋ยวผมหลอกล่อให้ดูท่านผู้ชมตัวนี้ ไปไหนของมันวะอ้าวอยู่นี่ อืมมา หลอกล่อเลยครับคือเราจะวิ่งโล่งๆแล้วก็วิ่งหันข้างให้ศัตรูนะครับผมนะ พอโผล่มาปุ๊บ กระโดดยิงไปเลยเห็นไหมครับหัวลั่นๆผมบอกเลยโอกาสติดนี่แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม ไม่น่าจะมีเพื่อนมาชุบนะครับปล่อยมันเฉาตายในหมอกนั่นแหละท่านผู้ชมยังไงเรียบร้อย แตกไปนะฮะคนเหลือน้อยแล้วท่านผู้ชม จะได้สักกี่คิวนะวิด้านขวามี น่าจะป้อมครับแบบนี้สไนซะด้วย มาเยือนแล้ววัยรุ่น บนป้อมนะครับระเบิดเรามีสามลูกท่านผู้ชม เอาระเบิดไปเยือนก่อนเลยเอาระเบิดไปเยี่ยมมันก่อน เอาไป เอาโดนโดนร้อยสี่เอ็ดนะครับผม บึ้ม ไม่โดนวืด เหลืออีกเม็ดนึงเอาไป อุ้ยไม่โดนฮะอุ้ยเหมือนมีตัวนอนนั่นน่ะ ใช่ครับ อือหือลัดไม่ได้ ไปผมว่าเยือนตัวป้อมก่อนแล้วกัน เช็คระเบิดก่อนนะครับผมก่อนจะขึ้น
Okay.
ไม่มีฮะจัดเลย เอาโดดหนีโดดหนี ตาม ลั่นๆไปดิเรียบร้อยนะครับผมมามีอีกไหม น่าจะมีอยู่ฝั่งสะพานนะครับอุ้ยอุ้ยซ้ายมีซ้ายมี อยู่ไหน บนบ้านหรือเปล่าท่านผู้ชมอยู่บนบ้านฮะ มายิงมาเพื่อน ยิงมาเพื่อนเรียบร้อยนะครับผมบอกเลยเห็นไหม เราต้องวิ่งเฉียงนะครับเพื่อที่จะป้องกันการงัดหัวของศัตรูนะ ขอแลกไอ้นี้ก่อนละกัน ยู เอ วี เยอะๆนะครับจะได้รู้ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนบ้าง ที่เราต้องวิ่งเฉียงเนี่ยเราต้องอ่าป้องกันการโดนหัวของเราด้วยนะครับศัตรูจะได้ยิงหัวยากๆนะฮะท่านผู้ชม อ้าวบ้านนี้มีตัวอีกเหรอ เมื่อกี้มันแตกเลยนะไม่ดาว มาดิอือมันไม่นิ่งว่ะท่านผู้ชมตัวนี้มัน snap ถ้ามัน snap จะยิงยากนะครับ ต้องให้มันนิ่งจริงๆน่ะเห็นไหมมัน snap เข้านะครับทำให้ยิงไม่ได้นะฮะ ปล่อยมันก่อนนะท่านผู้ชมตัวนี้มันดื้อ เอาโดด โดดลงมา งัดตัวไปเรียบร้อยนะครับผมมาดิ อุ้ยข้างหน้า ระเบิดมีอันนึงนะครับ มา แฟตฟีดนี่แหละ อืม ชาร์จเลยแล้วกันทุกคน เฮ้ยเดี๋ยว ลูกซองผมหายอะไรเนี่ยผมไปเอาคามาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ เดี๋ยวนะไม่ใช่ละ <laughs> ผมไปเอามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย กูใช้ ยู เอ็ม พี ไปก่อนแล้วกันนะครับผม
Okay.
ไม่ไหวเลยไปเปลี่ยนมาตอนไหนวะ น่าจะระวังศพนะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไอวอลก่อนครับโคโน่เดี๋ยวนี้มันละลายเร็วนะฮะ
Okay.
มา ด้านหลังไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับแต่โฟกัสตัวด้านหน้าก่อนไม่รู้ไปไหนแล้ว อุ้ยมีเสียง นี่ไง ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วโอ้โหลูกซองด้วย ใจเย็นวัยรุ่น เสียงมาขวาฮะ มาดิมาดิครับอือหือ โอเคได้ลูกซองขอพันยาก่อนน้ำชมวงบีบแล้วไปแล้วจ้าวงมาเร็วเหลือเกิน ด้านหน้ามียิงกันมีใส่กันนะครับผม เฮ้ยผมเห็นแล้ว อยู่ตรงหลังหินครับท่านผู้ชม มันมาชุบเพื่อนมันหรือเปล่า อยู่ตรงเครื่องนั้นนะครับแต่ขอตั้งไอวอลก่อนมาแล้ว มาดิไอวอลไปก่อน เจ็บอยู่ครับท่านผู้ชมวู้ปืนอะไรวะทำไมมันถล่มไอวอลเร็วจัง เสียงมาซ้ายฮะ มาดิเรียบร้อยนะครับมีเสียงเท้าอีกว้าวมันมาแล้วโอ้มันไล่ต่อยเลย มันไล่ต่อยเลยมันไม่มีปืนฮะท่านผู้ชม แบบนี้ก็สวยดีครับเรียบร้อยนะฮะ มา เหลือสี่คนครับบนแมปเหลือสามแล้วโอ้สิบคิวเอา หนึ่งหนึ่งครับท่านผู้ชม แบบนี้ เดี๋ยวหลอกล่อให้ดูอีกสักตัวหนึ่งมันอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยเห็นแล้ว หลังต้นไม้ฮะท่านผู้ชมฮะ หลอกให้มันยิงเลย ยืนโล่งๆให้มันยิงเลยขอแค่กล้าครับท่านผู้ชม ส่วนแป๊บเดียวแต่ว่ามือต้องเร็วด้วยนะต้องตั้งไอวอลเร็วด้วยนะครับเผื่อมันไม่ใช่มีตัวเดียวนะครับเผื่อมีหลายตัว ลองตั้งไอวอลแบบว่า scope กระโดดยิงตั้งไอวอล ปุ๊บ เราต้องเร็วด้วยนะฮะเราต้องมีความป้องกันที่เร็วนะครับถ้าจะทำเทคนิคนี้นะท่านผู้ชมนะ โอเคที่หนึ่งครับ สี่หนึ่งนะฮะ rank Diamond IV โอเคฮะท่านผู้ชมฮะถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวท่านผู้ชมลาเพียงเท่านี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ก็บ๊ายบาย
Okay.